ដោយសារតែលុយពួកអាសៀមនេះ ធ្វើឲ្យប្រជាជនខ្មែរខមមិនសិតខ្ញុំចេះខ្ញុំចុះ ហើយមានងាកទៅមើលខាងប្រទេសវាអត់ ដែលយកលុយយើងទៅចេះលេងចេះហែកចេះ យកទង់ជាតិយើងទៅជាន់នៅជើង យកលុយខ្មែរយើងទៅជាន់ទៅហែកទៅដុតទៅស្ដោះ អាហ្នឹងមិនវិញ
นี่แหละครับท่านผู้ชม สาวเขมรเอาเงินไทย ธนบัตรไทย มาถุยน้ำลายใส่นะท่านผู้ชม แล้วก็เอาเท้ากระทืบกระทืบนะครับ มาดูพฤติกรรมนะครับนะ อันนี้เขาเรียกว่าเนรคุณเงินของแท้นะท่านผู้ชม เขาเรียกว่าเนรคุณของแท้นะครับ ลืมกำพืดนะครับ ถ้าเกลียดคนไทยนะ ไม่ต้องเอาเงินบาทไทยไปใช้นะครับ ไม่ต้องเอาเงินไทยเนี่ยไปใช้ในประเทศตัวเองนะครับ ตัดออกจากสารระบบของประเทศไปเลย เงินบาทไทยนะครับนะ คือการที่คุณเอาไปทำเนี่ย รู้ไหมว่าเวรกรรมมันจะกินเท้ากินปากนะครับ รู้ไหมว่าเงินอยู่ในรูปนั้นนะเป็นใครนะครับนะ ควรดูข้อมูล ควรมีการศึกษา ควรศึกษาข้อมูลดูก่อนว่าเงินอยู่ในนั้นนะเป็นใครนะครับนะ รัชกาลที่ 10 ในหลวงนะครับนะ การกระทำของพวกคุณเนี่ย พวกคุณเนรคุณมากกับเงินไทยนะครับ ตอนมาทำงานที่ประเทศไทย โอ้ย อยากได้เงินไทย อยากมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ ล่าสุดครับ ทุกคนรู้ไหม นางทำแบบนี้ สุดท้ายกรรมตามสนองนางนะท่านผู้ชมนะ ทุกคนอยากรู้ไหมว่าทำไมนางถึงออกมาร้องห่มร้องไห้ตอนนี้นะครับ ผัวนางตุ๋ยครับนะ ผัวนางเป็นไข้ป่าตุ๋ยครับนะ ตอนที่ปะทะกันที่แนวหน้า ผัวนางก็นะครับ โดนลูกหลงแล้วก็รักษาอยู่ในแนวหน้าตลอดนะครับ ล่าสุดครับ ไม่รอดครับนะ กรรมตามสนองนาง ไม่ต้องรอชาติหน้าครับ ชาตินี้ครับ เร็วมากครับท่านผู้ชม หลายๆ คนหลายๆ คลิปที่บ่าวกีตาร์เอามาให้พี่ๆ ดูนะครับ นะครับ มีแต่พวกที่ทำพฤติกรรมแล้วก็บินเบื้องสูงแล้วก็นะครับ ทำร้ายเงินบาทไทยนะครับ เนรคุณเงินบาทไทยนะ ได้มาเห็นคลิปของนางแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ท่านผู้ชมนะ ต้องมาดูคลิปนางครับนะครับ มาดูคลิปเต็มของนางว่านางจะทำได้ขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม
ដោយសារតែលុយពួកអាសៀមនេះធ្វើឲ្យប្រជាជនខ្មែរខមមិនសិតខ្ញុំចេះខ្ញុំចុះឲ្យមានងាកទៅមើលខាងប្រទេសវាអត់ដែលយកលុយយើងទៅចេះលេងចេះហែកចេះយកទង់ជាតិយើងទៅជាន់នៅជើងយកលុយខ្មែរយើងទៅជាន់ទៅហែកទៅដុតទៅស្ដោះអាហ្នឹងមិនវិញអ្នកឯងប៉ិនអញ្ចឹងអ្នកឯងទៅជេរពួកអាសៀមពួកអាចោទៅជេរទៅទើសពួកអាហ្នឹងបានសមមានរឿងអីមកទើសខ្ញុំទេត្រូវចាំថាវាហ៊ានយកលុយប្រទេសយើងយកប្រទេសយើងទៅលេងសើចយកលុយប្រទេសយើងទៅជាន់ឈ្លីទង់ជាតិយើងហ៊ានហេតុអីបានយើងមិនហ៊ានយកលុយវាទៅជាន់ស្ដាច់វាហ្នឹងស្អីគេជាន់នៅជើងប្រាប់ភ្លើមួយអញជាន់ទៀតចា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 អញប្រាប់អញអត់ខ្លាចទេធនការនេះហើយនេះលុយពួកអាប្រទេសហែងហ្នឹងនេះនេះហែងក៏ប៉ិនយកលុយប្រទេសអញទៅជាន់ជាន់លុយប្រទេសហែងចឹង
กรรมแบบไม่ต้องรอชาติหน้าครับ สุดท้ายเรียบร้อยโรงเรียนขแมร์ไปแล้วครับ สำหรับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่มาถุยใส่ธงชาติไทยแล้วก็เหยียบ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 นะครับ ล่าสุดนะครับสุดท้ายนะไม่ล่าสุดแล้วสุดท้ายนะครับ ไล่ออกจากงานเรียบร้อยแล้วครับ มานอนร้องห่มร้องไห้ ควบคู่ไปกับเพลงธรณีกรรแสง ช่างเข้ากันเข้ากัน
បើសិនប្រទេសណាឈ្លានពានយកទឹកដីខ្ញុំសូមឲ្យប្រទេសវារលាយសូមឲ្យប្រទេសវារលាយសាបសូន្យលើពិភពលោកសូមឲ្យខ្មែរឈ្នះខ្មែរធ្វើនេះ
ខ្ញុំដឹងថាឥឡូវនេះគឺវាយំខ្ញុំអត់ចង់និយាយទាំងអស់ខ្ញុំហត់គុកយេខ្ញុំធុញគ្មានអ្នកណាជាខ្ញុំទេ
นี่แหละครับทุกคน กรรมตามสนองนางแบบรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้ได้รับกรรมได้รับผลกรรมที่นางก่อไว้แล้วครับ ประเทศไทยศักดิ์สิทธิ์จริงๆท่านผู้ชมนะครับ พวกไหนนะครับที่ทำไว้กับประเทศไทย ดูถูกประเทศไทยนะครับ เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของประเทศไทยนะครับ เลือดเนื้อบรรพบุรุษของไทยนะครับ หมิ่นเบื้องสูง สุดท้ายจบไม่สวยสักรายท่านผู้ชมนะ อย่างวัยรุ่นเขมรนะครับ ไอ้หนุ่มวัยรุ่นเขมรนั่นก็เหมือนกันนะครับนะ ที่ขึ้นมาปั่นป่วนในปราสาทตาเมือนธมนะครับ ดูถูกคนไทยนะ ล่าสุดเขาก็โดนกรรมตามสนอง พ่อเข้าห้อง ICU ห้องฉุกเฉิน ล่าสุดตุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยครับ เลิกซ่าเลิกห้าวแล้วครับนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะมารักษาที่ประเทศไทยก็ไม่ได้นะครับ จะมารักษาที่ประเทศไทยก็ไม่ได้ เพราะว่าประเทศไทยไม่รับนะครับ ไม่รับรักษาหมานะครับ เพราะว่ารักษาไปมันก็มาลอบกัดนะครับนะ มารักษาหมามันก็มาลอบกัดนะครับ ให้ข้าวให้น้ำ ให้ความช่วยเหลือ ให้ที่พัก ให้พักพิงนะครับ อุ้มชูช่วยเหลือมาตลอดนะครับ มาลอบกัดเรานะครับ มาทำร้ายเรา มาดูถูก มาเหยียบธงชาติศาสนาเรานะครับ พระมหากษัตริย์เรานะ ไม่ต้องไปช่วยมันพวกนี้นะครับ ปล่อยให้มันตุ๋ย ปล่อยให้มันเป็นไข้ป่าไข้หวัดนกนะครับ นะ สมควรแล้วนะครับที่มันได้รับกรรมนะ ไอ้สาวเขมรคนนี้นะครับ ตามหาผัวมานานนะท่านผู้ชม ทุกคนจำได้ไหม ที่ว่ามีผู้หญิงสองคนชาวเขมรเนี่ย ก็เป็นเขาเนี่ยแหละครับ ที่ไปอ้อนวอนทหาร เอาเงินไปให้ทหารนะครับ ที่ไปช่วยไปตามหาผัวที่แนวหน้าให้หน่อยนะครับนะ ช่วยไปรับร่างผัวออกมาให้หน่อยนะครับ เพราะว่าผัวของเขาเนี่ยนะครับ ก้มกราบนะครับ ก้มกราบทหารนะครับ ก้มกราบตีนทหารนะครับนะ เพื่อจะให้ทหารเนี่ยเอาผัวของเขาออกมาให้ได้นะครับนะ ร้องห่มร้องไห้เสียใจนะครับ นี่แหละครับ กรรมของเขานะ ที่ทำไว้กับเงินไทย ทำไว้กับประเทศไทยนะครับ สุดท้ายจบนะครับ กรรมตามสนองนาง